กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงของ IT Focus ในช่วงที่ 2 นั่นเองนะคะ เรายังโฟกัสเจาะลึกกันไปค่ะที่เรื่องของ Google TV นะคะความทันสมัยในการรับชมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารความบันเทิงนะคะ เรียกว่าเป็น Home Entertainment หรือแม้แต่กระทั่งเป็น Entertainment ในทุกที่ทุกเวลาไม่ใช่แค่เฉพาะ Home หรือว่าบ้านของเราเท่านั้นนะคะ กับเรื่องราวของ Google TV นั่นเองนะคะ ไปคุยกันต่อกับอาจารย์ไวยวิทย์จันวิมเรืองนะคะอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันไว้นะคะว่า ตัวของประโยชน์ในเรื่องของตัว Google TV นะคะต่อตัวของผู้ชมเอง หรือว่าในแง่ของเศรษฐกิจหรือธุรกิจเองเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยถามอาจารย์สักนิดนึงนะคะว่า ตัวของการให้บริการ Google TV เนี่ยความหลากหลายของช่องนะคะแล้วก็เรื่องของรูปแบบการนำเสนอหรือว่ารายการต่างๆเนี่ยที่ Google เขาเตรียมมานำเสนอผ่าน Google TV เนี่ยมีอะไรบ้างหลากหลายแค่ไหนคะ
จริงๆก่อนหน้านี้ได้พูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันที่ลงใน Google TV ได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไปผูกกันว่า อย่างเช่น สื่อต่างๆที่ Google มี เช่น YouTube
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใช้ก็สามารถที่จะ search หนังภาพยนตร์หรือคลิปต่างๆเนี่ยจาก YouTube ได้ โดยใช้คำ
อืม
search หรือข้อมูลที่เราอยากจะดูประเภทนั้น มันก็จะทำการไป
ค่ะ
search นะจากตัว YouTube และจากพันธมิตร พันธมิตรที่ว่านี้คือเช่น CNN
อื
CNBC ที่บอกนะฮะช่องข่าวต่างๆเนี่ยมันจะ
ม ค่ะ
search ทุกอย่างแล้วก็มาโชว์บนหน้าจอเลยว่า keyword ของเรื่องราวที่เราต้องการเนี่ยมันไปอยู่ในจุดไหนบ้าง
โอ้
แล้วผู้ใช้ก็สามารถเลือกดูจากจุดนั้นได้เลย
อืม
นะครับนั่นคือประเด็น
ค่ะ
คราวนี้อีกนิดนึงก็คือกรณีที่บอกว่าความหลากหลายยังไงเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มันก็ไปขึ้นกับแอปพลิเคชันอีกเพราะฉะนั้นผู้ใช้ก็สามารถที่จะเล่นเกมออนไลน์ผ่านตัวทีวีได้ด้วยเลย
อืม อ้อ
ก็คือมันจะไปผูกแอปพลิเคชันนะครับง่ายๆประมาณนั้น
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าการใช้งานเนี่ยอาจจะที่เคยเป็นแอปพลิเคชันอยู่บนสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือของเราหน้าจอเล็กๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะไป synchronize กับทีวีไปได้เลยคือไม่ใช่ synchronize กับตัวสมาร์ทโฟนนะคะหมายความว่าตัวของ
ถูกต้อง
รายการโปรหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่ผูกติดผูกโยงกับ Google อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็สามารถจะ run ผ่านทีวีกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็จะ merge เข้าด้วยกัน แล้วก็ทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่า แยกความแตกต่างไม่ออกว่า
อืม
นี่คือผู้ให้บริการรายไหนทุกอย่างจะมารวมที่
เออ นั่นน่ะสิ
Google หมด
ทีนี้ก็จะ
นะนั่นก็คือลักษณะ
เราก็
จะเป็นอย่างนั้น
จะเห็นความเขาเรียกว่าอะไรคะ มันเข้ามาสู่ตัวฮาร์ดแวร์อย่างทีวีเนี่ย ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นคือบางคนที่อาจจะไปรับชม
ครับ
CNBC นะคะ BBC ผ่านเคเบิลทีวีที่ต้องเสียเงิน
อ่า
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ทีนี้ก็มารับชมผ่านฮาร์ดแวร์ที่ลงโปรแกรมของ Google TV ไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้วถูกไหมคะ
ครับ มันมีสองส่วนนะฮะก็คือส่วนฟรีกับส่วนเสียตังค์ปกติเนี่ยถ้าจะเสียตังค์เราก็จะมีการอะไรนะ
อ๋อมีสองส่วนอีก ค่ะ
สั่งซื้อหรือว่าเช่านะทางทีวีได้
อืม
แต่ถ้าเกิดจะฟรีเนี่ยก็มี2ส่วนมีให้เลือกเลยครับทั้งฟรีและเสียตังค์
อืม ค่ะ อืม
เช่นถ้าเสียตังค์ก็คงจะเป็นหนังใหม่ หรือว่าอะไรที่มันใหม่ๆที่ยังอยู่ในปิดอยู่ระบบปิดอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเปิดแล้วเช่น
อ๋อ
ภาพยนตร์ที่มีนานแล้วเนี่ยเผยแพร่ทั่วไปเนี่ยก็สามารถดูได้ทางทีวี Google ได้เลย แล้วถ้าเกิดระยะหลังๆเนี่ยนะครับลองผู้ใช้นะผู้ชมเนี่ยลองไป
อืม
search ดูได้ทาง YouTube เนี่ย
ค่ะ
จะพบว่า ภาพยนตร์หลายเรื่องเลยครับที่ทาง YouTube เนี่ยปล่อยให้ดูแบบเต็ม 2 ชั่วโมง
อืม
ผมลอง search เล่นๆดูนี่ก็เจอเป็น 10-20 เรื่องละ
โอ้
ที่มีก็คือดูเต็ม 2 ชั่วโมงเลย
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่ามีทั้งที่เสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงินด้วยเหมือนกันก็ต้องดูคอนเทนต์นั้นดีๆนะคะว่า
ใช่
รายการหรือว่าการนำเสนอสารออกมานั้นเนี่ย จะเสียตังค์หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกดีๆอย่างเรื่องของข่าวเนี่ยหลายๆสำนักข่าวที่มีการให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะไม่เสียตังค์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก
อือฮึ ครับ ครับ
entertainment เป็นพวกภาพยนตร์ เป็นเพลงที่เขามีลิขสิทธิ์ของเขาอยู่
อืม ครับ
ดูดีๆนะจ๊ะถ้าเกิดว่าจะดาวน์โหลดมาดูนี่อาจจะเสียตังค์ได้
ใช่
นะคะ
ครับ
โอ้โหแสดงว่า Google TV เองนี่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ
ความสะดวกเนี่ยใช่แล้วนะคะมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์ที่เป็นข้อดีของเขา
อือฮึ ข้อดีก็คือ พอมาพอเรื่องความสะดวกมันมาถึงเนี่ยนะเรื่องความรู้ก็ตามมาด้วย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะพูดไปก็คือก่อนหน้านี้อย่างทางบ้านเราเองเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของอะไรนะ ทีอะไรนะ
ทีวีดาวเทียมอะไรเงี้ยนะคะอาจารย์
ดาวเทียมการศึกษาใช่ไหมครับคราวนี้เมื่ออย่างนั้นเนี่ยมันต้องมีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่า ค่ะ
ทุกบ้านก็ต้องมีการหรือว่าในโซนพื้นที่ area ของชุมชนนั้นก็ต้องมีการตั้งดาวเทียมติดต่อสายเคเบิลอะไรต่างๆก็จะดูวุ่นวาย
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็น Google TV ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราขอบอกข้อจำกัดนิดนึง
ค่ะ
ข้อจำกัดของ Google TV ก็คือสุดท้ายทีวีนั้นก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ต อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดสำหรับบ้านเราเพราะว่า
อืม มาก็ต้องมี infrastructure ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ อาจจะเป็นข้อจำกัดข้อหนึ่งแต่ถ้าเกิดข้อจำกัดข้อนี้มันหายไปเนี่ยทุกอย่างก็จะ
ค่ะ
flow ทันทีนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะ worldwide ทันทีนะฮะข้อมูลทุกอย่างจากทั่วโลก จะอยู่ที่ทีวีบ้านเรา
อืม
ครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของข้อจำกัดที่ต้องรอกันสักนิดหนึ่งนะคะบางพื้นที่ที่เรื่องของโครงข่ายอินเทอร์เน็ตยังไปไม่ถึง
ครับ
ต้องรอบริการ
ครับ
Google TV สักนิดหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ส่วนข้อดีเนี่ยแน่นอนว่าทั้งเรื่องของการที่จะรับชมนะคะข่าวสารหรือว่าสื่อต่างๆที่
ได้สะดวกขึ้น
จะผ่านเจ้า Google TV ก็สะดวกขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีทั้งเสียตังค์ไม่เสียตังค์ก็ว่ากันไปนะคะแต่ทีนี้
ครับผม
ในส่วนของ ผู้ที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าผู้ที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยนะคะ
ครับ
จะได้รับประโยชน์ที่นอกเหนือจากนี้นี่มีอะไรอีกบ้างไหมคะอาจารย์
ก็แน่นอนครับพอทุกอย่างมันผ่านเน็ตเนี่ย มันเหมือนกับจะจำลองเน็ตลงมาในทีวีเลย
อืม
Google เขามีสโลแกนว่า TV meet Web Web meet TV
อืม
เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าในอินเทอร์เน็ตมีอะไร Google TV ก็จะมีเหมือนที่อินเทอร์เน็ตมี อันนั้นแน่นอน
ค่ะ
ถ้าเรามองภาพของอินเทอร์เน็ต จะซื้อสินค้าจะดูสินค้าต่างๆ เราก็ดูผ่านเน็ตได้ จะซื้อสินค้าเราก็ซื้อได้ทาง
อืม
ช่องทางที่เรียกว่าอีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเป็นทีวีก็ไม่ต่างกันละ
อืม
ต่อไปผู้บริโภคก็อาจจะทำการสั่งซื้อทีวีได้สั่งซื้อสินค้าได้ทางทีวีเลยใช่ไหมฮะโดยที่ไม่ต้องแบบเปิดคอมพิวเตอร์รอบูตเข้าไอตัวเครื่องต้องมี
อืม
login password เพื่อเข้าคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ยุ่งยากขนาดนั้น
อืม
ก็คือเปิดทีวีกดปุ่มเดียวแล้วก็อาจจะเลือกสินค้าแล้วก็ซื้อได้เลย
ค่ะ โอ้โหนะคะ
ครับ
ก็ในทางตรงกันข้ามตัวของผู้ประกอบการเองก็ต้องพัฒนาไล่ตามเทคโนโลยีเหล่านี้ให้ทันด้วยนะคะช่องทางมีให้คุณแล้วเนี่ยคุณจะใช้ช่องทางเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรนะคะก็ลองไปขบคิดกันดูนะคะวันนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้พูดคุยในเรื่องของความทันสมัยนะคะของการให้บริการการรับชมทีวีในยุคสมัยนี้ที่น่าจะง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเทรนด์กระแสนี้ต้อง
ใช่ครับ
มีส่วนร่วมนะคะของหลาย ๆ ฝ่ายที่จะจับมือไปพร้อม ๆ กันใช่ไหมคะอาจารย์อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างอินเทอร์เน็ต
ครับ
infrastructure เหล่านี้ก็จำเป็นนะคะตัวของนัก
ใช่
ผู้ประกอบการนะคะที่ต้องมีการสนับสนุนผลักดันอย่างเจ้าใหญ่
ฮะ
Google ซึ่งเป็นต้นตำรับของ Product นี้เนี่ยก็ต้องพยายาม PR ประชาสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมคะฮาร์ดแวร์นะคะตัวของผู้ผลิตเครื่องรับชมทีวีเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาด้วย
อืม
แล้วก็รวมไปถึงพวก
ใช่
dealer ต่าง ๆ ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องประกอบเข้าด้วยกัน
อืม
ไม่ใช่ว่ามี
อืม
Google เจ้าเดียวแล้วก็จะทำทุกอย่างได้ ก็ต้องประกอบไปด้วยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะอย่างเช่นอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
โซนี่ซัมซุง LG ต่างๆที่จะเข้ามาเป็นพันธมิตร แล้วรวมถึงเรื่องของสื่อช่องทาง channel ต่างๆด้วยเช่น
ค่ะ
อย่างตัว ช่องข่าวเอง อย่างเช่นที่เมื่อกี้บอกว่ามีแอปพลิเคชันของ CNN CNBC เนี่ยก็นั่นก็คือส่วนหนึ่งของพันธมิตรที่จะเข้ามาร่วมเพื่อให้เนื้อหาข้อมูลต่างๆที่จะไป on อยู่บน Google TV เนี่ยหลากหลายมากขึ้น
อืม
ครับ
นะคะก็ทีนี้เนี่ยความที่จะเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นทางเลือกใหม่ๆสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการรับข้อมูลข่าวสารก็จะยิ่งกว้างขึ้นนะคะอาจารย์ข้อจำกัดที่จะต้องรับชมผ่านฟรีทีวีอย่างเดียวจะต้องรับชมผ่านดาวเทียมเคเบิลทีวีที่ต้องเสียเงินเนี่ยนะคะก็จะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะทางเลือกของการรับชมทีวีแบบอัจฉริยะแบบนี้นะคะส่วนเทรนด์ในอนาคตล่ะคะอาจารย์เราจะเห็นสีสันหรือว่าการให้บริการการจับมือของ
ครับ ครับ
Google ยักษ์ใหญ่ในวงการ Search Engine นะคะกับบริษัทอื่นๆที่อยู่ในแวดวงเหล่านี้เนี่ยจะผลักดันบริการอะไรออกมาให้ผู้บริโภคอย่างเราอีกไหมคะ
จริงๆเรื่องนี้พูดยาก
ค่ะ
เพราะว่าอนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่คราวนี้เนี่ยประเด็นก็คือถ้าเราจะลองทำนายกันเองเนี่ยเราอาจจะผมมีสถิตินิดนึงเรื่องของปริมาณของผู้ใช้
<laughs> ค่ะ
อินเทอร์เน็ตในโลกนี้
อืม
ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในโลกนี้เนี่ยประมาณ 1.8 พันล้าน
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าดูสถิติของผู้ที่ชมทีวีตามบ้านเนี่ยก็ 4,000 กว่าล้าน
อืม
นะครับก็ถือว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างแตกต่างผู้ชมทีวีเนี่ยเยอะกว่าแน่นอน
ค่ะ
นะครับก็คงเดากันได้ว่าอะไรที่มันจะเติบโตในวงกว้างมากกว่า
อืม
แต่ถ้าดูในบ้านเราเองเนี่ยอย่างในบ้านเราเนี่ยจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น ถ้ามีการวัดจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่าง Facebook ที่ดังๆเนี่ย7 ล้านคนใช่ไหมครับจากเลขที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องทุกปีเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดวัดจากผู้ใช้ อินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่ไม่นับรวมแค่ Facebook อย่างเดียวเนี่ย 25% ของประชากรก็ตกราวๆ 18 ล้านคน
อืม
แล้วถ้ามองว่าแล้วผู้ใช้ทีวีล่ะมีปริมาณแค่ไหน
ค่ะ
ก็วัดกันแล้วนะประมาณเกือบ 100%
อืม
ก็คือ 70 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ค่ะ
Google TV สามารถลุกเข้ามาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ยนะครับก็แน่นอนผู้ชมนะฮะหรือว่าผู้ใช้บริการตัวนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับความรู้ต่างๆวิทยาการต่างๆเนี่ยก็จะ
อืม
ก้าวหน้าแล้วก็แพร่หลายในวงกว้างมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
นะคะก็จับตาดูก็แล้วกันนะคะสำหรับการให้บริการอีกหนึ่งรูปแบบนะคะทีวีที่มีความอัจฉริยะมากยิ่งขึ้นเชื่อว่าผู้ให้บริการนอกจาก Google แล้วนะคะในแวดวงนี้ก็น่าจะมีเจ้าอื่นๆนะคะที่พยายามจะผลักดันบริการนี้ออกมาให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภคนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะคะเราต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะคะว่าสื่อมีให้เลือกนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้สื่อเหล่านี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์มากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งในแง่ของตัวผู้บริโภคเองนะคะหรือว่าในแง่ของผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของธุรกิจเองก็ตามแต่นะคะถ้าเกิดว่ารู้จักที่จะเลือกใช้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นประโยชน์กับตัวคุณแน่นอน
แต่มันก็มีข้อเสียนิดนึงนะก็คือ
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่า ลักษณะของ Google TV เนี่ยสามารถลงแอปพลิเคชันลงไปที่ทีวีได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อเสียหนึ่งที่อาจจะมีตามมาก็ได้ก็คืออย่างเช่นมือถือปัญหาของมือถือในปัจจุบันจะเริ่มเจอก็คือไวรัส
อืม
<laughs> มีไวรัสลงที่เครื่องได้เพราะฉะนั้นทีวีอนาคต
ค่ะ ก็อาจจะเจอไวรัสด้วยอืม
อาจจะเจอได้เหมือนกัน อาจจะมีต้องอาจจะมีการลงแอปพลิเคชันแอนตี้ไวรัสเข้ามาด้วยก็ได้อันนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่เราก็เดาไว้ว่าลักษณะมันน่าจะ
อุ้ย โอ้โห ค่ะ
ไปแนวทางนั้น
โอ้
<laughs> ครับ
บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Security นะคะด้านความปลอดภัยนี่ก็อาจจะเติบโตตามไปด้วยนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ทีวีอาจจะเจอไวรัส
ไม่แน่ไม่แน่ต่อไป
นะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองทีเดียวนะคะสำหรับความทันสมัยก็อาจจะมีข้อเสียบางอย่างตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับ
ครับ
Google TV มากยิ่งขึ้นทีเดียวนะคะกับข้อมูลที่อาจารย์ไวยวิทย์นั้นได้นำเสนอกับคุณผู้ชมไปนะคะก็ย้ำกันอีกทีนึงแล้วกันค่ะว่าใช้สื่อเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริโภคหรือว่าเป็นผู้ประกอบการก็ตามแต่นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ไวยวิทย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับครับ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีคำถามยังค้างๆคาๆในใจนะคะนอกจากเรื่องราวของ Google TV แล้วเรื่องราวอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับ IT เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมนะคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งข้อมูลของคุณเข้ามาได้พูดคุยกันได้นะคะผ่านทางอีเมล address ของเราค่ะ rsutv itclick@gmail.com นะคะ rsutv IT Click นะคะ เขียนต่อกันเลยนะคะ แล้วก็ @gmail.com นั่นเอง หรือว่าจะเข้าไปที่ทาง Facebook ก็ได้นะคะ www.facebook.com/rsutv IT Click นั่นเองนะคะเอาละค่ะ วันนี้ถือว่าเรานำเสนอเรื่องราวแบบครบถ้วนนะคะ แล้วก็สนุกสนานนะคะ กับการที่ได้รู้จักกับเรื่องราวของกระแสไอทีใหม่ๆ แบบนี้ค่ะ ติดตามได้เป็นประจำนะคะทาง RSU Wisdom TV ของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ